สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ มาเจอกันที่ One Cool Channel กับรายการปลาน้อยสอยไม้น้ำนะครับผม และวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเหรอ ทำอะไรดี <laughs> วันนี้นะครับเราจะมาตั้งตู้ไม้น้ำขนาด ยี่สิบสี่ แบบทรงแคบนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรกันบ้างทีละขั้นตอนนะครับผม ไปกันเลย ผลิตภัณฑ์ของอ่า Nature Life นะครับผม จะใช้สองตัวนี้ จะใช้สองตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นการรองพื้น แล้วก็จะใช้ดินตัวนี้นะฮะ เอามาลองกันก่อนนะฮะ ดินของญี่ปุ่นเม็ดเล็กนะครับ มาดูว่าฝุ่นเลเวลไหนนะเม็ดเล็ก โอ้ ดิน แก๊ส ดินแก๊สเดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องวางเทสวางพวกหินพัมมิสก่อนนะครับ ว่าใช้กี่ถุง นี่คือหินพัมมิสนะฮะ อยากให้มันไปข้างหลังก็เราก็บีบให้มันไปข้างหลัง ข้างหน้าก็หน่อยน้อย ผมว่าน่าจะผมว่าน่าสี่ถุงก็น่าจะอยู่นะครับ เป็น ยี่สิบสี่นิ้วทรงแคบนะครับ สั่งได้ตามในเน็ตก็มีทั่วไปนะครับผม โอเคพอได้อยู่ มาดูแบกกัน ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Nature Life นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ นี่ เราต้องลงแบกพัดก่อน ขนาดของแบกพัดสำหรับตู้ยี่สิบสี่เหรอครับ ไม่ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าตัวแบกพัดเนี่ยจริงๆแล้ว กระปุกขนาดเนี้ยนี่มีเกือบเต็มกระปุก เขาใช้ได้ เยอะมาก ใช้บัตรอะไรก็ได้หรือว่าวัสดุอะไรก็ได้ครับ เราแค่จะไม่ให้มันเลอะขอบตู้นิดหน่อยครับ นี่ก็คือปุ๋ยตั้งต้นฮะ ปุ๋ยของพืชของเราเอง เหมือนกันครับ ก็ไม่ต้องเยอะมากครับ ในกรอบที่เราตีไว้ก็พอ นี่เป็นเหตุที่ผมโรยทั้งทั้งแบกทั้งปุ๋ยไว้อย่างละนิดนะฮะ เพราะจะมาซ้ำบนนี้แหละครับ ไม่เยอะครับไม่เยอะ นิดหน่อยนิดหน่อย แล้วก็เก็บใช้ได้อีกนานฮะ เก็บให้พ้น พ้นแสงนะครับ ก็เหมือนเดิมฮะโรยให้ทั่วๆบนหินพระมิตรของเรานะครับ หินพระมิตรมันก็เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียฮะ เพราะว่ามันคือหินภูเขาไฟที่สามารถลอยน้ำได้ เพราะว่า ภายในมีรู รูพรุนอยู่เยอะมาก แล้วรูพรุนตรงนั้นฮะ มันจะเป็นบ้านของแบคทีเรีย เห็นไหมครับ เมื่อแบคทีเรียใช้เวลาเซตตู้สร้างบ้านเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นเอง ในส่วนของดินผมทำการใส่ เอาไว้ในตัว นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะทำการเท รอบๆก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้กะระยะถูกว่า เราจะเอาอะไรประมาณไหน โอเค เราจะทำการเทรอบไปก่อนนะครับ ค่อยๆนะเบาๆมือได้ยิ่งดี ที่ผมเว้นด้านหน้าไว้นะครับ ผมจะลง พวก กรวด สาเหตุที่ผมไม่เกลี่ยหลังตู้ให้มันลงมาเพราะหลังตู้มันควรจะสูงนะครับ หน้าตู้ต้องต่ำกว่า เราต้องหาระดับหน้าตู้ให้ได้ก่อนนะครับ เมื่อเราได้ระดับหน้าตู้แล้ว เราจะหลังจะสบายแล้ว และที่ผมจะปลูกพวกเพอร์การ์ดนะฮะ รากมันก็ประมาณนิ้วหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่อยากให้เกิน ของผมว่าไม่เลยไม่อยากให้เกินหนึ่งนิ้ว ที่ใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่าเขา firm ว่า น้ำใสแล้วก็เลี้ยงกุ้งได้เลยนะฮะ ตก แต่ ไม้หน้าตู้นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นเพอร์การ์ดก่อนนะครับ จากแรกก็ ชุ่มๆ เพอร์การ์ด ก็เลือกปลูกไปเลยครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็มา ใช้กาวตัวนี้ มันชุ่มชื้นหน่อย โอเคครับ ถึงขั้นตอนต่อไปก็เติมน้ำนะฮะ โอเคครับ พอเติมเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ดินตัวนี้พอใช้ได้นะครับ น้ำแรกก็ไม่ขุ่นเท่าไหร่ ก็ยังถือว่าใส่ได้ พอใจได้ระดับหนึ่งอยู่นะครับ โอเคอยู่ นะฮะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ครับผม วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองนะฮะ เดี๋ยวจะทำการ ถ่ายน้ำ นะครับ พอเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองทำดูกันได้นะครับผม เพิ่งผ่านไปสิบวันนะครับ ตอนนี้ต้นไม้ยังไม่ได้เต็มฟอร์มนะครับ อ่า นี่ก็ ผ่านมาครบ หนึ่งเดือนพอดีนะครับ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง มันก็รกขึ้น นะครับ เพื่อนๆ มันก็รกขึ้น แล้วก็มี ปลาสายพันธุ์ก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่ Pearl Card ผมเนี่ยยังเดินไปไหนไม่ไกลเลย คงต้องรออีกเป็นเดือน ดูละ ครับผม ก็เป็นไงครับ รับชมคลิปต่อเนื่องยาวนานเป็น เป็นเดือนเลยนะฮะ โอ้โห ตั้งแต่วันเริ่มตั้งตู้ยันครบหนึ่งเดือน ก็จะมีพัฒนาการให้เห็นนะครับ ในหลายๆอย่าง ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ลองมาตั้งตู้ไม้น้ำกันนะครับผม มีอะไรก็สอบถามคุยกันได้ เพราะผมก็มือใหม่เหมือนกัน ก็คือเราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่อุตส่าห์ติดตามกันมา โอ้โห ผมก็ถ่ายยาวนานเป็นเดือนๆเลย ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากปลาน้อยสอยไม้น้ำด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมไปกดซับ กดถูกใจ กดกระดิ่งนะครับผม เวลาเรามีคลิปอะไรใหม่ๆ ก็จะได้เตือนไปนะครับผม ก็มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย ลาไปก่อน วิว